ครับสวัสดีครับ ผมเต้นะครับ หรือนันทวัฒน์ชำนาญนะครับ เจ้าของ TTR Motorsport นะครับ TTR เนี่ยคือจะซ่อมรถยุโรปอย่างเดียว แล้วก็ service รถแข่ง โดยเฉพาะเป็นรถ circuit การเตรียมตัว service รถแข่งก็ค่อนข้างที่จะยากกว่ารถบ้านนิดนึง คือรายละเอียดจะสูงหน่อยนึงครับ ไม่ว่าจะเป็น setting เป็นอุปกรณ์ที่เราเตรียมมา คือรถแข่งออกจากลงในพื้น track แล้วก็คือความพร้อมต้อง100จะไม่มี 80 70 ไปวัดดวงเอาข้างหน้าครับ ก็คือมันคืออยู่กับนักแข่งอยู่แล้วครับ คือเราอยากให้นักแข่งทำดีที่สุด ช่าง service ก็ต้อง 100% ผมก็จากที่อู่นะครับที่ service รถยุโรปเลยครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์ Motul มาตลอด แล้วก็ คือตอบโจทย์ก็คือไม่ติดปัญหาอะไรแล้วรถที่เราใช้อยู่ก็คือยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรครับ ส่วน ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยผมก็เลยจึงเลือกมาใช้กับรถแข่ง แล้วก็ใช้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วก็คือใช้มาตลอดตั้งแต่ตัวเองได้แชมป์ตอนที่ได้ eco ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ Motul ตลอดครับ เพราะว่าเครื่องยนต์หรืออะไรพวกนี้ไม่เคยเกิดปัญหาอะไรเลยครับ อย่างปีนี้ครับผมก็ได้มา service ให้กับน้องภูเบอร์ 45 ยันในรุ่นยาริสก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Motul มาเหมือนเดิม แล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบไม่ติดปัญหาอะไรกับเครื่องยนต์เลย ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นแบบว่า น้องได้ฝึกซ้อม ก็ไงผมฝากผลงานของน้องภูเบอร์ 45 ในรุ่นยาริสครับ แล้วก็ตัวผมเองก็ยังแข่งใน City One Make Race Hatchback ในเบอร์ 19 ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ Motul เหมือนกันครับ ยังไงก็ฝากเชียร์ 2 รุ่นนี้ด้วยครับ